โอ้โห เมื่อคืนตลาดทองคำนี่ วิ่งเหมือนม้าเลยนะครับ พุ่งทะยานทำจุดสูงสุดใหม่ ชนิดที่ว่าใครมีของอยู่ คงยิ้มแก้มปริเลย ส่วนคนที่ตกรถก็คงรู้สึกว่า ไล่ราคายังไงก็น่าจะกำไร แต่พอมองลึกลงไปในแท่งเทียนเมื่อวาน มันเหมือนมีใครบางคนทิ้งร่องรอยเอาไว้เตือนเราว่า อย่าเพิ่งดีใจไป
มันคือภาพของความดีใจที่มาพร้อมกับความเสี่ยงแบบสุดๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดที่ตลาดทิ้งไว้ให้เราเมื่อวาน เพื่อหาคำตอบว่าวันนี้เราควรจะตั้งรับหรือไล่ตามกันแน่ เราจะไล่ดูกันตั้งแต่จิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ในแท่งเทียน สัญญาณทางเทคนิคที่กำลังร้อนจัด ไปจนถึงภาพใหญ่ว่าดอลลาร์กับ bond yield กำลังคิดอะไรอยู่ แล้วไปดูกันว่าผู้เล่นรายใหญ่อย่าง SPDR เขาทำอะไรสวนทางกับเราหรือเปล่า ปิดท้ายด้วยข่าวสำคัญรอบโลก และตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ที่จะเป็นตัวตัดสินเกมค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้คือต้องได้แผนที่ชัดเจน เอาไปใช้งานได้จริง ว่าจะเข้าตรงไหนออกตรงไหน ทั้งสำหรับทองคำ spot แล้วก็ทองคำไทยด้วย งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เห็นราคาปิดเมื่อวานมันทิ้งตัวลงมาจากจุดสูงสุดพอสมควรเลย แบบนี้มันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นเรื่องปกติเวลาที่ราคาวิ่งขึ้นไปแรง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือหัวใจของเรื่องเลย ถ้าดูตัวเลขแห้งๆนะคะ ทองคำ spot เมื่อวานเปิดที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ปิดที่ สี่พันแปดร้อยสามสิบสอง ก็ดูเป็นแท่งบวกสวยๆ ใช่ไหมคะ
ๆ ครับ ก็ดูดี
แต่จุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ ราคาสูงสุดที่ทำไว้คือ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ การที่มันปิดต่ำกว่ายอดสูงสุดเกือบ หกสิบ เหรียญมันคือ เรื่องเล่าของสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างวันค่ะ มันบอกเราว่า แม้แรงซื้อจะดันราคาขึ้นไปทำ new high ได้ แต่พอถึงจุดนั้นปุ๊บ ก็มีกำแพงขายขนาดใหญ่รออยู่แล้วเทของลงมาสู้ทันที
หมายความว่าเทรนด์ขาขึ้นยังไม่จบ แต่แค่เปลี่ยนสไตล์การเล่นไปแล้ว
มันไม่ได้บอกว่าขาขึ้นจบแล้ว แต่มันบอกว่าตลาดเปลี่ยนโหมดแล้ว จากเดิมที่ค่อยๆไต่ขึ้นแบบขั้นบันได ตอนนี้มันเข้าสู่โหมดรถไฟเหาะ คือจะมีการกระชากขึ้นแรงๆ เพื่อล่อให้คนไล่ซื้อ แล้วก็จะมีการทุบลงมาแรงๆ เพื่อสลัดคนออกก่อนที่จะหาทางไปต่อ ซึ่งโหมดเนี้ยจะผันผวนและอันตรายกว่าเดิมมากสำหรับคนที่ไม่วางแผนค่ะ
พอมาดู indicator ทางเทคนิคภาพมันยิ่งชัดขึ้นไหมครับว่า ตลาดกำลังอยู่ในโหมดอันตราย
ชัดแบบตะโกนใส่หน้าเราเลยค่ะ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคกำลังบอกเรื่องเดียวกันหมดเลย โดยเฉพาะ RSI ที่พุ่งไปถึงระดับ เจ็ดสิบแปด มันไม่ได้แค่บอกว่าร้อนจัดหรือ overbought นะคะ แต่มันกำลังบอกเราว่าตลาดเต็มไปด้วยผู้เล่นรายย่อยที่กำลังไล่ซื้อตามอารมณ์ ซึ่งเป็นภาวะที่รายใหญ่ชอบมากที่สุดในการสลัดเม่า หรือสร้างความผันผวนเพื่อเขย่าคนขวัญอ่อนออกไปค่ะ
แล้วตัวอื่นก็ยืนยันภาพเดียวกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัว stochastic นี่ไปสุดเพดานที่ ร้อย แล้ว บ่งบอกว่าตลาดอยู่ในช่วงเร่งสปีดที่เร็วที่สุดของรอบนี้ แต่ในมุมของภาพใหญ่ เอ็ม เอ ซี ดี ยังเป็นบวกอยู่ที่ ยี่สิบสาม ซึ่งสะท้อนว่าเทรนด์หลักยังเป็นขาขึ้นอยู่
แต่ในมุมของคนที่เป็นสายตามเทรนด์เขาอาจจะเถียงว่า trend is your friend นะครับ ตราบใดที่ MACD ยังเป็นบวกอยู่แบบนี้ทำไมเราถึงไม่ควรไล่ซื้อตามไปเลยล่ะครับ มันมีความเสี่ยงอะไรที่คนมองข้ามไป
นั่นคือกับดักคลาสสิกเลยค่ะคำว่า trend is your friend เป็นเรื่องจริง แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าเพื่อนคนนี้บางทีก็ชอบแกล้งแรงๆ
ครับ
ความเสี่ยงที่คนมองข้ามคือ ทุกคนเห็นเหมือนกันว่าเทรนด์เป็นขาขึ้น และกระโดดเข้ามาซื้อพร้อมกันหมด มันทำให้ตลาดมีคนอยู่ฝั่งเดียวกันเยอะเกินไป พอเป็นแบบนั้นตลาดไม่จำเป็นต้องกลับทิศเป็นขาลงเลยค่ะ แค่สะบัดตัวแรงๆ ทุบลงมาสัก ห้าสิบหกสิบ เหรียญ คนที่เพิ่งไล่ซื้อเข้ามาบนยอดก็ต้องยอม cut loss กันเป็นแถว แล้วพอคนพวกนั้นขายตัดขาดทุนออกมา ของก็จะถูกส่งกลับไปอยู่ในมือรายใหญ่ที่รอรับอยู่ข้างล่าง แล้วตลาดก็ค่อยไปต่อได้ค่ะ
เหมือนเรือที่คนไปยืนอยู่ฝั่งเดียวกันหมด แค่คลื่นซัดมาเบาๆ เรือก็เอียง จนคนตกน้ำได้แล้ว ทีนี้ถ้าเราถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้น ปัจจัยมหภาคกำลังส่งเสริมหรือขัดขวางเพื่อนที่ชื่อว่าเทรนด์คนนี้อยู่ครับ
ดอลลาร์ยังยืนแข็งๆ อยู่แถว เก้าสิบแปด ไปปลายๆ bond yield ก็ยังอยู่ในระดับที่สูงมาก ทั้งตัวสั้น สอง ปีที่ สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์และตัวยาว สิบ ปีที่ สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆ คือสภาพแวดล้อมยังไม่เอื้อให้ทองขึ้นแบบสบายๆ เลยค่ะ มันเหมือนเรากำลังขับรถขึ้นเขา แต่ก็มีแรงต้านจากลมพัดสวนมาตลอดเวลา
แบบนี้แสดงว่าที่ทองขึ้นมาได้นี่ไม่ใช่เพราะปัจจัยพื้นฐานเอื้ออำนวยแต่มาจากอย่างอื่น
มาจากอย่างอื่นล้วนๆเลยค่ะ มันคือการต่อสู้กันระหว่างแรงต้านที่เราว่าไป คือดอลลาร์กับยิวที่แข็งค่า กับแรงหนุนที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นั่นคือความเชื่อมั่นและความกังวลของตลาด ซึ่งจุดชี้ขาดเลยจะอยู่ที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐคืนนี้ ถ้าตัวเลขออกมาตอกย้ำว่าเศรษฐกิจยังร้อนแรง เงินเฟ้อยังไม่ลงง่ายๆ ลมที่พัดสวนมาก็จะแรงขึ้นทันที และทองอาจโดนเทขายทำกำไรหนักๆ ได้เลยค่ะ พอเราไปเปิดดูข้อมูลจาก Fed Watch ทู จะเห็นเลยว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอครับ น้อยมาก แสดงว่าตลาดไม่ได้เล่นข่าวลดดอกเบี้ยเลย
ไม่ได้เล่นเลยค่ะ การขึ้นของทองคำรอบนี้มาจากสิ่งที่เรียกว่า risk premium ค่ะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆ มันคือค่าความกลัวของตลาด พอคนเริ่มไม่แน่ใจเรื่องการเมือง หรือกังวลว่าธนาคารกลางอาจจะถูกแทรกแซงทางการเมือง คนก็ยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อซื้อทองคำมาเก็บไว้เป็นหลักประกันความสบายใจค่ะ มันไม่ใช่การซื้อเพราะหวังผลตอบแทน แต่เป็นการซื้อเพื่อป้องกันความเสี่ยง
พอฟังเรื่อง risk premium แล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อตลาดอ่อนไหวกับความกลัวขนาดนี้ แล้วผู้เล่นตัวจริงเสียงจริงอย่างกองทุน SPDR เขาขยับตัวยังไงบ้างครับ เขากำลังกลัวเหมือนตลาด หรือว่าเขากำลังทำอะไรที่สวนทางกับคนอื่น
ข้อมูลล่าสุดกองทุน SPDR ขายทองคำออกไป สี่ ตัน ที่ราคาเฉลี่ย แปดร้อยสามสิบสามจุดสี่ ดอลลาร์ และเป็นการขายต่อเนื่อง สอง ครั้งติดกันแล้ว สิ่งที่ต้องวิเคราะห์ไม่ใช่แค่เขาขาย แต่คือจังหวะที่เขาขาย เขาเลือกที่จะขายในวันที่ราคาทองทำจุดสูงสุดใหม่ และ indicator ทางเทคนิคกำลังร้อนเป็นไฟ มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่า ในขณะที่รายย่อยกำลังไล่ซื้อด้วยความโลภ รายใหญ่กำลังทยอยขายทำกำไรใส่ด้วยความรอบคอบค่ะ
แล้วถ้าเราไปดูข่าวสารรอบโลก มันมีอะไรที่ช่วยอธิบายภาพความซับซ้อนนี้ได้บ้างไหมครับ ว่าทำไมตลาดถึงทั้งกลัวและทั้งกล้าในเวลาเดียวกัน
มีเลยค่ะ ข่าว ห้า ประเด็นจาก Reuters ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นจิ๊กซอว์ชั้นดีเลย ข่าวแรกเรื่องสหรัฐกรีนแลนด์ที่ทรัมป์บอกจะไม่ใช้กำลังทหารแต่จะเจรจาแทน ข่าวนี้ทำให้ดอลลาร์ฟื้นตัวระยะสั้น กดดันทองนิดหน่อย แต่ก็ยังทิ้งระเบิดเวลาเรื่องสงครามการค้ากับยุโรปไว้ให้ตลาดกังวลอยู่
ส่วนข่าวที่สองนี่เหมือนจะไปเติมเชื้อไฟให้ค่าความกลัวที่เราคุยกันเมื่อกี้เลย
ประธานธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์ออกมาพูดเน้นย้ำเรื่องความเป็นอิสระของธนาคารกลาง ซึ่งมันเหมือนการพูดกระทบไปที่เฟดที่กำลังโดนกดดันทางการเงินอยู่ พอตลาดได้ยินแบบนี้ risk premium ของทองคำก็ยิ่งถูกปั๊มขึ้นไปอีก เพราะคนเริ่มไม่เชื่อมั่นในนโยบายการเงิน
แล้วข่าวจาก Morgan Stanley ที่เป็นกระแสอยู่เหรอครับ น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยหรือเปล่าครับ
ข้อมูลจาก Morgan Stanley นี่เปลี่ยนภาพไปเลยนะคะ แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเก็งกำไรระยะสั้นแล้ว แต่เป็นเกมการเงินระดับโลกที่กำลังเปลี่ยนโครงสร้างกันเลย รายงานของเขาชี้ไปที่เทรนด์ de-dollarization หรือการที่โลกพยายามลดการพึ่งพาดอลลาร์ แต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ คือตอนนี้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่ธนาคารกลางทั่วโลก ถือครองทองคำเป็นทุนสำรอง มูลค่า สี่ ล้านล้านดอลลาร์ มากกว่าการถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ สามจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ นี่คือคำตอบว่าทำไมทองถึงทำ new high ได้ ทั้งๆที่ดอลลาร์กับยิวยังแข็งอยู่ เพราะมีผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดในโลกอย่างธนาคารกลางต่างๆ คอยช้อนซื้ออยู่ตลอดค่ะ
ส่วนอีกสองข่าวน่าจะเป็นตัวสนับสนุนระยะสั้นใช่ไหมครับ เรื่องตลาดอินเดียกับราคาน้ำมัน
ใช่ค่ะ ข่าวที่ สี่ คือตลาดทองคำในอินเดียมีพรีเมียม หรือส่วนต่างราคาสูงถึง สี่สิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ สะท้อนว่าความต้องการทองคำจริง ๆ ในระดับภูมิภาคนั้นตึงตัวมาก และข่าวสุดท้ายคือราคาน้ำมันที่ขยับขึ้นจากความเสี่ยงในคาซัคสถาน ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแปรที่น่าสนใจ เพราะมันอาจจะเป็นได้ทั้งตัวหนุนทอง ถ้าตลาดมองว่าเป็นความเสี่ยงและเข้าโหมด risk off หรืออาจจะเป็นตัวกดดันทอง ถ้าตลาดมองว่ามันจะยิ่งทำให้เงินเฟ้อไม่ลง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็โยนแรงกดดันไปที่ตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ ว่าจะเป็นตัวตัดสินทิศทางค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เราต้องลุ้นกับตัวเลขอะไรบ้างครับ แล้วเวลาไหนที่สำคัญที่สุด
คืนนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม จะมี สอง ช่วงเวลาที่ต้องจับตาค่ะ ช่วงแรกสองทุ่มครึ่ง จะมีตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานหรือ unemployment claims หลักการง่ายๆ คือ ถ้าคนตกงานเยอะกว่าคาดก็จะดีกับทอง แต่ถ้าคนตกงานน้อยกว่าคาดก็จะกดดันทองค่ะ
แล้วช่วงที่เป็นไฮไลท์จริงๆล่ะครับ
ไฮไลท์สำคัญที่สุดอยู่ที่เวลา สี่ ทุ่มค่ะ จะมีตัวเลขเงินเฟ้อที่เฟดใช้เป็นหลักอย่าง Core P C E และตัวเลขการใช้จ่ายส่วนบุคคลหรือ Personal Spending มาพร้อมกันเลย สูตรที่จะกดดันทองคำคือ ถ้าคนยังใช้จ่ายเงินกันคึกคัก หรือ spending สูง และเงินเฟ้อ Core P C E ไม่ยอมลดลง ตลาดจะตีความทันทีว่าเศรษฐกิจยังร้อน เงินเฟ้อยังเหนียว ซึ่งจะส่งผลให้ดอลลาร์กับ bond yield ดีดตัวขึ้น และทุบราคาทองทันที แต่ในทางกลับกัน ถ้าเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่าคาด หรือการใช้จ่ายเริ่มแผ่วลง มันก็จะเปิดทางให้ทองคำไปต่อได้สบายขึ้นค่ะ แล้วก็มีตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบตอนเที่ยงคืนที่จะมาช่วยเสริมภาพอีกที
ข้อมูลแน่นมากครับ งั้นเรามาเปลี่ยนข้อมูลทั้งหมดนี้ให้เป็นแผนการเทรดที่เอาไปใช้ได้จริงสำหรับทองคำสปอตกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ ด้วยความที่ตลาดผันผวนสูง เราจะวางโครงสร้างราคาเป็นโซนกว้างๆ มีแนวรับ สอง ชั้น และแนวต้าน สอง ชั้นสำหรับทองคำสปอต โครงสร้างราคาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แนวรับชั้นแรกอยู่ที่โซน สี่พันแปดร้อยยี่สิบ ถึง สี่พันแปดร้อย แนวรับชั้นที่ สอง ซึ่งเป็นโซนสำคัญมาก คือ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ถึง สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ส่วนแนวต้านชั้นแรกก็คือยอดสูงสุดเดิมที่โซน สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด ถึง สี่พันเก้าร้อย และแนวต้านถัดไปที่เราจะมองคือโซน ห้าพัน ถึง ห้าพันยี่สิบ และจุดที่ห้ามหลุดเด็ดขาด คือจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ดิฉันวางไว้ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ค่ะ
แผนหลักของเราวันนี้คือตั้งรับใช่ไหมครับ รอให้ราคามันย่อตัวลงมาในโซนที่เรามองไว้ก่อนค่อยเข้าซื้อ อย่าเพิ่งใจร้อนไล่ตามไป
ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ กลยุทธ์หลักวันนี้คือ buy on dip หรือย่อซื้อเท่านั้น เพราะสัญญาณทุกอย่างบอกว่าการไล่ราคามีความเสี่ยงสูงมากสำหรับจุดเข้าซื้อนะคะ จุดแรกให้รอเข้าที่โซนแนวรับแรก สี่พันแปดร้อยยี่สิบ ถึง สี่พันแปดร้อย ถ้าหลุดลงมาอีกก็ไปรอเข้าไม้ที่ สอง ที่แนวรับถัดไป สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ถึง สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ส่วนเป้าหมายทำกำไร เป้าหมายแรกคือการกลับไปทดสอบยอดเดิมที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด ถึง สี่พันเก้าร้อย และถ้าผ่านไปได้เป้าหมายที่ สอง คือโซน ห้าพัน ถึง ห้าพันยี่สิบ ค่ะ ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้กฎเหล็กคือ ถ้าหลุด สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ต้องยอมแพ้ทันทีค่ะ
แล้วถ้าเกิดตลาดไม่ย่อเลยล่ะครับ วิ่งทะลุยอดเดิมขึ้นไปเลย มีแผนสำรองสำหรับสาย follow buy หรือซื้อตามไหมครับ
มีค่ะ แต่เป็นแผนรองที่มีเงื่อนไขเข้มงวดมาก คือเราจะใช้แผนนี้ก็ต่อเมื่อราคาทะลุ สี่พันเก้าร้อย ขึ้นไป และยืนได้อย่างมั่นคงเท่านั้น ไม่ใช่แค่พุ่งขึ้นไปแตะแล้วโดนทุบกลับลงมานะคะ ถ้าเข้าเงื่อนไขนี้จริง ๆ เป้าหมายทำกำไรแรกคือ ห้าพัน และเป้าหมายที่ สอง คือ ห้าพันยี่สิบ ส่วน stop loss ของแผนนี้ให้ใช้ยอดเดิมเป็นจุดออกค่ะ คือถ้ามันกลับลงมาต่ำกว่า สี่พัน แปดร้อยแปดสิบแปด อีกครั้ง ต้องรีบออกทันที เพราะมันคือสัญญาณทะลุหลอกหรือ false breakout ค่ะ
ชัดเจนมากสำหรับทองคำสปอตครับ ทีนี้สำหรับนักลงทุนทองคำไทย เราจะแปลงตัวเลขพวกนี้เป็นราคาบาทได้ยังไงครับ
สำหรับทองคำไทย ที่ราคาอ้างอิงตอนนี้อยู่ราวๆ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท เราก็ใช้หลักการเดียวกันเป๊ะๆเลยค่ะ แค่แปลงตัวเลขมาเป็นเงินบาท โครงสร้างราคาทองคำไทยนะคะ แนวรับชั้นแรกจะอยู่ที่โซน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง เจ็ดหมื่นเก้าร้อย บาท แนวรับชั้นที่ สอง อยู่ที่โซน เจ็ดหมื่นสี่ร้อย ถึง เจ็ดหมื่นสองร้อย บาท ส่วนแนวต้านชั้นแรกอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย ถึง เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท และแนวต้านชั้นที่ สอง อยู่ที่โซน เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย บาท โดยมีจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อย บาทค่ะ
กลยุทธ์ก็เหมือนเดิมคือเน้นย่อซื้อเป็นหลัก
ใช่ค่ะ กลยุทธ์หลักยังคงเป็น buy on dip เหมือนเดิม จุดเข้าซื้อก็แบ่งเข้าตามโซนแนวรับค่ะ คือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง เจ็ดหมื่นเก้าร้อย และโซน เจ็ดหมื่นสี่ร้อย ถึง เจ็ดหมื่นสองร้อย เป้าหมายทำกำไรก็มองไปที่โซนแนวต้าน เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย ถึง เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย และ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย ส่วนแผนรอง follow buy จะทำก็ต่อเมื่อราคายืนเหนือ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทได้จริง ๆ เท่านั้น โดยมีเป้าหมายที่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย และ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย และมีจุด stop loss ที่ เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย บาทค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมการวางเกมสำหรับวันนี้ ให้กระชับอีกครั้งได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ธีมหลักของวันนี้คือ ต้องเล่นเป็นโซน ใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์ค่ะ ภาพใหญ่ระยะยาวยังดูดีจากการที่ธนาคารกลางทั่วโลกเข้าซื้อ แต่ระยะสั้นมันร้อนจัดและพร้อมจะโดนสลัดเมาได้ทุกเมื่อ แผนที่ดีที่สุดคือการยืนฝั่งย่อซื้อในโซนแนวรับที่ให้ไว้ และจะเปลี่ยนไปเล่นซื้อตามก็ต่อเมื่อมีสัญญาณยืนยันที่ชัดเจนจริง ๆ เท่านั้น
และตัวตัดสินเกมคืนนี้ก็คือ ตัวเลขเศรษฐกิจตอนสี่ทุ่ม
ถ้าตัวเลขออกมาเป็นใจกับทอง มันก็อาจจะทะยานขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปเลยก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับแผนการที่ชัดเจนและข้อมูลที่เจาะลึกมากๆ วันนี้ผมฟังเรื่องทั้งหมดแล้วมีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในใจ อยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อ
น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลย
คือพอเราได้เห็นข้อมูลจาก Morgan Stanley ที่บอกว่าธนาคารกลางทั่วโลกกำลังเปลี่ยนเกมมาถือทองคำมากกว่าพันธบัตรสหรัฐ คำถามที่น่าคิดก็คือ การย่อตัวของราคาทองในระยะสั้น ไม่ว่าจะถูกทุบลงไปแรงแค่ไหนจากตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ก็ตาม แท้จริงแล้วมันเปลี่ยนภาพใหญ่เชิงโครงสร้างที่กำลังเกิดขึ้นนี้ได้หรือไม่ หรือว่าความผันผวนทั้งหมดนี้ มันเป็นเพียงแค่การสร้างโอกาส ให้เราได้ขึ้นรถไปกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในราคาที่ดีขึ้นเท่านั้นเอง